ที่นี่วัดป่าปากโดมนะคะ อยู่ห่างจากอำเภอพิบูลถ้าเราเข้าฝั่งตลาดนะ ประมาณ5-6 กิโล ถ้าสมมติว่าค่ะช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์นะคะ วันนี้ลินจะพามาวัดปากโดมนะคะ วัดปากโดมเป็นวัดที่ดังมากในอำเภอพิบูลมังสาหารค่ะ แล้วก็จะมีพญานาคนะคะ แล้วข้างหลังก็จะเป็นแม่น้ำมูล ปีก่อนที่ลิ้นมาค่ะ เขายังไม่ได้ทำหลังคานะคะ แดดฮ้อนหลาย บางมือมาก็ฮอดบ่ไหว บาดนี้เพิ่นเฮ็ดหลังคามุงเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าอันดับแรกเขาจะต้องไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนทั้งฝั่งมุนคุณค่ะ บูชาเพื่อที่จะมาไหว้ตรงนี้นะคะ แล้วลินก็จะพาดูเดินดูรอบๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ มือกล้องขาแพนไปช้าๆนะคะ มือกล้องจะไว้ขนาดนะคะช้าๆค่ะช้าๆมือกล้องมือใหม่นะคะ มือกล้องมือใหม่ช้าๆช้าๆค่ะ นี่นะคะ นี่ไปค่ะ เราไปซื้อดอกไม้กัน ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านค้านะคะ ร้านอาหารนะคะ กับข้าว นี่เพียบพร้อมเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาหิวเขาอยากนะคะเนาะมันก็มีขายทุกอย่างเลย ฝั่งนู้นก็จะเป็นดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ฉันคือเอิ้นไหลร้านนี้ค่ะ จ้านี่ค่ะ ลินก็จะมาซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะคะมาบูชาดอกไม้ธูปเทียน อันนี้มีอะไรบ้างคะ อันนี้ชุดนี้
อันนี้ชุดนี้ไหว้พระนาคปกตัวนี้ไหว้พญานาค
อ๋อชุดนี้คือเป็นดอกบัวชุดนี้นะคะไป
จ้าชุดไหว้ขอพรไหว้บูชาเขาจ้าเสริมดวงจะเป็นชุดบายสีจ้า
เดี๋ยวนะคะช้าๆอันนี้ก็คือว่าอันนี้เสริมดวง
จ้า เสริมดวง
ค่ะ อันนี้ชุดเสริมดวง
จ้าอันนี้ไหว้ขอพรบูชา
อันนี้ขอพรบูชา
จ้า
อ๋อ แล้วอันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมคะอันนี้
จ้าอันนี้ก็ชุดเสริมดวงจะเป็นปากชามนะจ๊ะ
อย่างนี้ชุดนี้เราบูชาเท่าไหร่คะอย่างนี้
อัน 119 บาทจ้ะ
119 บาท
จ้าคู่ละ 119อันนี้ชุดละ60กรัมละ20
แล้วอย่างนี้ล่ะคะ
บาทจ้ะ
อ๋อ ชุดละ60 บาทนะคะ
จ้า 3 กรัม 60
จ้ะราคาเท่ากันหมดเลยนะคะเด้อนี่แหละค่ะ
จ้าราคาเดียวกันทุกบาท
มาไหว้พระประธานก่อนนะคะ คือตรงนี้นะคะ มาไหว้ก่อนขอพรนะคะ บางคนที่ เพิ่นเอาไข่นะคะ เห็นไหมคะ เพิ่นเอาไข่มาแก้บนนะคะ บางคนมาขอไว้แล้วก็เอาไข่มาแก้บนนะคะ ค่ะ หลังจากเสร็จจากพระประธานแล้วเด้อค่ะเด้อ เราก็จะมาไหว้ตรงนี้นะคะ องค์ปู่องค์ย่านะคะ นี่ สาธุ พาเขาไปเบิ้งข้างในด้วยจ้ะ วิวจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ฝั่งนู้นก็มีน้ำตกนะ วังนาคินนะคะ โอ้โห พญานาค พญานาคราชสวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้ลิ้นออกมาให้เบิ้งนะคะเด้อ เพราะว่าก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถมา เช็คอินมาแวะมาสักการะบูชาค่ะ นอกจาก จอนนี่ฟาร์มสเตย์นะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะหนาเลื่อมใสแล้วก็เย็นเย็นสบายค่ะ มีหมองนั่งหมองอย่างนะคะเราได้สามารถได้นั่งได้อย่างได้นะเนี่ย อันนี้แม่น้ำมูลนะคะแม่น้ำมูล อะไรคะ อุ้ย นี่ค่ะเย็นสบายมากเลยค่ะเอาวันนี้ขายของเหรอฟังกันนะ อันนั้นสะพานข้ามแม่น้ำมูลตรงฝั่งใดอะลิ้นเพิ่งเห็น ตรงไหนนั่น นู่นค่ะเห็นไหมคะ โอ้จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำมูล ตรงช่วงไหนอ่ะลิ้นไม่รู้กันเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้ลินก็อยู่ตรงริมแม่น้ำมูลนะคะของวัดนะคะ เห็นไหมนี่บรรยากาศดีดีค่ะ บรรยากาศดีมากเลย นี่ไง
นั่นไง
นี
โอ้ยมันมาตั้ง
ปลาอย่างอ่ะ
มาอย่างแล้ว
ปลาตะเพียนบอกหรือว่าปลา
มันเปียกอ้าวกินได้ไหน
ปลาตะเพียนหรือว่าปลานิล
คุณมันปิวกลับคือ นะ
ปลาค่ะ วันนี้จะบอกว่าลมแรงมากเลยนะคะ
เมียมันปิว
ลมแรงมากเลยค่ะ ไปเข้าไปพูดดีกว่าปะ น้ำมันจะไหลลงมาตรงนี้นะคะเย็นชื่นฉ่ำเลยข้าวยังดีเนาะ
เรียกดีตอนเข้ามา
นี่ไงปลา นี่ค่ะ
น้ำ
อาหารปลาขวดละ10 บาทจ้าเด้อบริจาคนี่ มีสถานที่ให้นั่งมีตรงให้นั่งนะคะนี่
นั่นตะหมู
คุณยายปูเขาลงให้คุณล่ะ คุณ
มาของมันจำลูก
นี่ไงลงไปตรงนี้เลยเนี่ย ย่านนี้ยัง วัดป่าปากโดมนะคะ โอ้สวยค่ะสวยงามแต่ว่าหลวงพ่อไม่อยู่นะคะวันนี้หลวงพ่อไม่อยู่
ไปอยู่
ลงไปจ้ะเนาะ นี่อุ้ยถอดเทศหยังใส่ลงมารถ
อ๋อมันจะ หา
ป้าดนี่ยายปุ๊
เนี่ยไปดู
นี่ตัวยังไง
เอา ผู้ขามีบุญเสละหายเจ็บหายปวดเด้อ หายเจ็บหายปวดเด้อ เจ้าปวดขาปวดพื้นตีนเด้อป้า คนละเรื่อง เอาใจมันหลายนางนกกันหน้า อุ้ย แต่สอด ขาหลับขา
กว่านะคะนี่ โอ้บรรยากาศดีค่ะบรรยากาศดีดีลิ้นออกไปไกลเพราะว่าถ้าใกล้ๆเดี๋ยวมันไอ้นี่ เดี๋ยวน้ำอุ้ยเป็นโค้งเค้งโค้งเค้งเลยอะ นี่ปูยกเข้ามาสิ
พอเขาอยาก
ปู นี่
บ่ย้านบ่กล้าเข้าไป บ่ย้าน ย้านบูบาบบูบาบ <laughs> ย้านตัวคนบ่เคยเว้ย
โอ้เพียบเลยอ่ะ
ฟิว ยังจะเป็นใส่เบิดบัด
มาแล้วอุ้ยน่ะเห็นบอกว่าหน้ามันกระเด็น
ตกใจเบิดบ่
ฝั่งนู้นอะไรฝั่งนู้นคือ พี่บูนเขาไว้บอก
แม่น
ฝั่งนี้คือเส้นที่ไปวารินเนาะอ๋อมันอ๋อมาฝั่งนี้ลิ้นกับพายุว่าสะพานนี่อย่างค่ะสะพานฝั่งเนี้ยคือสะพานที่เราจะเข้าไปอุบลนะคะคือข่าวฝั่งนั้น ฝั่งนั้นก็พี่บูนนะคะพี่บูนมังสาหารบรรยากาศดีไรค่ะที่นี่วัดป่าปากโดมนะคะอยู่ห่างจากอำเภอพิบูลถ้าเราเข้าฝั่งตลาดนะประมาณ5-6 กิโล ถ้าสมมติว่า มาวัดป่าปากโดมแล้วแวะไปที่จอนนี่ฟาร์มสเตย์ก็ประมาณ10 กิโลค่ะ สถานที่ถนนดีเนาะยายปูเนาะเข้ามาเนาะ
แม่นค่ะ
ถนนดีค่ะแต่ว่าถ้าเขาอีกฝั่งนึงก็แน่ใจว่าถนนมันจะดีนะคะรถบัสอะ ฝั่งนั้นน่ะที่เขา ไกลอะค่ะ10 กิโล ไปเดี๋ยวรินท้าทายขึ้นไปให้เบิ่งอีกครั้งนึงค่ะ อ๋อฟังนั้นบ้านนามนอำเภอตาลสุม
ค่ะ
อันนั้นสะพานได้แต่ค่ะ
สะพานข้ามไปอำเภอน่ะค่ะ
อำเภอใด
อำเภอตาลสุม
แม่งงว่ะ
นั่นเด้รักน้อยๆนั่น
เอามาเป็นอันสะพานไปนี่เป็นวารินอุบลบ่แม่นบ่
ค่ะ
สะพานบ้านไปวารินออกอุบลบ่แม่นบ่
บ่แม่นค่ะ
อ๋อลาดจุม
เอามันแยกตาลสุมเหรอตรงนี้เขา
ไม่ยังงงอยู่นึกว่าเป็นไปอันนี้ว่าเป็นสะพานตัวนี้สิไปอุบลบ่แม่นเป็นไง
บ่ค่ะ
อ๋อเอาเหรอนึกว่าเป็นสะพานไปอุบล
บ่แม่นเลย
เอาไปตาลสุมแล้ววันนี้เขาไปข้ามมองใดอะคะ
ฮะ
เขาไปข้ามมองใดอะ
ข้ามหม้อง
มองบ้านใดคะ
เห็นเขาว่าอยู่อันข้ามหม้อง อิหยังหม้องกิ่ง บ่แน่กันลางคนก็ว่าอันข้ามกิ่งสว่าง หม้องอำเภอกิ่งสว่าง ลางคนก็ว่าข้ามอยู่โรงเหล้าจักสิฟังความไผดี
อ๋ออยู่แถวนี้บ่คะอืม
ค่ะ
จ้ะเดี๋ยวลองไปถามเพิ่นเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะแล้วก็บ่แน่ใจ
ค่ะ
แต่ว่าพระอาจารย์บ่อยู่เด้อค่ะเด้อพระอาจารย์โกพระอาจารย์โกแล้วเป็นเจ้าอาวาสที่นี่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เป็นเจ้าอาวาสที่วัดป่าปากโดมนะคะตั้งแต่เรามาอยู่นี่ก็โอ้โหวัดเจริญนะคะ เพิ่นก็มาเฮ็ดบุญเฮ็ดอีหยังวันที่31ก็จะมีสวดมนต์ข้ามปีนะคะ สวดมนต์ข้ามปีแต่ละปีนี่โอ้ย
คนมาหลายบ่ค่ะแต่ละปี
คนย่างหลายเลยล่ะ
หลายจนมีหม่องนั่ง
ค่ะ
จน
อ๋อ
ปีที่แล้วอ่ะยายปุ๊นู่นจอดรถอยู่นู่นน่ะจอดรถพูนน่ะ
เต็ม จะมาปีที่แล้ว จะมาบ่ปีใด
แม่น
ปีนี้มาอีก
มาส่งยาซื้อๆเนี่ย เย็นสบายอากาศดีมากค่ะ อ๋อทางลงปล่อยสัตว์เวลาเขาเฮ็ดพิธีค่ะลิ้นเคยมานะคะ ลิ้นเคยมาเนี่ยค่ะเขาจะสะเดาะเคราะห์หรือว่าทำพิธีกับพระอาจารย์โกนะคะแต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นมาอยู่ค่ะมื้อเนี่ย พระอาจารย์ไม่อยู่นะคะไปร้อยเอ็ดวันนี้ เห็นว่าจะกลับมามื้ออื่นค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้ ป่ะบรรยากาศดีนะ นี่ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านหนูห้องนู้นห้องน้ำฝั่งนู้น
ไปเข้าห้องน้ำอยู่ปวดอยู่
ป่ะ ห้องน้ำเพิ่นก็ดีดีค่ะนู่นเห็นไหมคะห้องน้ำ นี่ นี่ แล้วก็จะมีการสวดมนต์ข้ามปีนะคะวันที่31นะคะเริ่มเวลา 19:45 น. 31 ธันวาคมนะคะนี่ ป่าปากโดม ค่ะเดี๋ยวลิ้นก็กลับแล้วค่ะ กลับแล้วเด้อจ้ะเด้อก็ถ้าใครได้มาอุบลราชธานีนะคะอำเภอพิบูลมังสาหาร จะแวะมานะคะวัดป่าปากโดมห่างจากตัวอำเภอประมาณสักถ้าเป็นรถกระบะนะคะให้เข้าอีกเส้นอยู่ตรงตลาดนะคะเปิด GPS มาค่ะ ประมาณ 5-6 กิโลนะคะไม่เกินนั้น ง่ายๆค่ะเปิด GPS มาเลยวัดป่าปากโดมนะคะ นี่ลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า